พอแล้วลูก อดินดาอยู่ไหนแล้วลูก อันนี้กดลง กดค่ะ
โอ้ โอ้
นั่น อันนี้ อันนี้ น้องนี่กดช้าๆ นั่น เห็นไหม เร็ว ลุกขึ้นเต้นเร็ว เร็ว ลุกเร็ว นั่น <laughs> อัน number one เดี๋ยวดินดาแล้วลูก ดินดา ดินดาตรงไหนอะลูก เอาอีก เอาอีก เอาอีกลูก เอาดิเอาอีก เอาอีกเอาดินดาอีกเลย นี่ไง นี่ไง เอาใหม่ อ้าว <laughs> เอามามากดให้ เราเร็วน้องนินเร็ว เต้นก่อน เต้นก่อน อัน number one น้ำมันดีดินดา <laughs> ถ้าหนูจะปีนขึ้นทำไมล่ะคะ อ๋อ จะเต้นดินดาข้างบนเหรอคะ ถ้าเต้นดินดาข้างบนนะ มากดให้นะคะ เร็วลุกเร็วลุก เต้นเต้นเต้น <laughs>
นินดา
ตีน้ำมา <laughs>